ไม่อยู่ครับ โอ้อยู่ครับ เล็กนิดเดียวครับหมานคือเก่า สวัสดีครับผม วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาหา ใส่เบ็ดเอานะครับ ไม่ได้ใส่บวงนะครับ ไม่ได้ใส่หนูนะครับ ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูครับ รอบคลองนี้นะครับ จะเป็นเหยื่อ กระปูครับ มีทั้งปูมีทั้ง แมงจีซอนนะครับ แล้วก็หอยครับ หอยเชอรี่ด้วยครับ3 อย่าง 4 อย่าง เป็นจิ้งหรีดด้วยครับ อันนี้จะเป็นจิ้งหรีดนะฮะไปจับมาเมื่อคืนครับ ลองดูครับหมาย อุ้ยเบ็ดนี้ยังไม่ได้ค่อยได้ใส่นะครับ หมายน่าจะสวยหมายหลังบ้านนะครับ เป็น คลองนะครับ คลองเก่าแก่มาก ลองมาใส่ดูนะครับ ไปเลยครับ นี่แหละครับหมายที่ว่า จะพามาเย็นนี้ครับ เบ็ดมีแค่33หลังครับ จะใส่ถึงนู่นหรือเปล่าครับ จะเป็นเหยื่อปูครับ นี่ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นคืนนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา 1 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวจะไปยามรอบหนึ่งก่อนครับ แล้วค่อยมากินข้าวครับ จะไปดูกันเลยครับ อยู่หลังแรกครับ หลังแรกก็ยังมีเหยื่ออยู่ครับ ปลาไม่กินนะครับ แค่ 1 ทุ่มเองนะครับ เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับ หลังแรกผ่านไป หลังที่สองก็ยังเหมือนเดิม โอ้ย กุ้งเยอะว่ะ กุ้ง ตัวใหญ่ๆ ด้วยกุ้ง เดี๋ยวหาตัวไหนถูกเดี๋ยวผมจะถ่าย ปลาอะไรโดนครับเนี่ย โอ้ ปลาตอง เนี่ยครับ โอ้ ไม่ใส่เหยื่อไส้เดือนนะครับ โอ้ย ตัวเล็กนิดเดียวครับ หมานคือเก่า อยู่ไหมครับเนี่ย โอ้ ไม่อยู่ครับ โอ้ อยู่ครับ โอ้ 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 งาม งามครับ ใสงามครับ อู้ เหยื่อจังทีครับ โอ้ เนี่ยครับ โอ้ 5-6 ขีดครับ ตัวนี้ แต้มที่สองครับ โอ้ สุดยอดครับ